Nasi ayam penyet
Nasi ayam penyet
ยอ
มาจากอินโดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาจากอาหารพื้นเมืองของประเทศอินโดนะคะ
แล้วแม่ค้านี่คนอินโดไหม
อ๋อคนที่นี่ค่ะ
มากเลยวันนี้โอ้โหดูวันนี้ก็ว่างก็เที่ยวจะพาทุกคนมากินข้าว nasi
และอีก
ayam penyet นะครับโอ้โห
อินโดใช่ไหม
ไก่ทอดอินโด
โกะพาไปดูได้ไหมว่าเป็นไก่ทอดอินโดยังไง
ครับ มาเราไปดูกันเนี่ย Nasi penyet
Nasi ayam penyet
Nasi ayam penyet
ยอ
มาจากอินโดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาจากอาหารพื้นเมืองของประเทศอินโดนะคะ
แล้วแม่ค้านี่คนอินโดไหม
อ๋อคนที่นี่ค่ะ
แม่ค้าคนยะลา
ใช่ค่ะ
โอ้โหมาขายมาจากอินโดนะครับมาขายยะลา
อ่าใช่ค่ะ
โอ้โห
แกไงมาแกชอบไหมแกไปอินโดบ่อย แล้วก็มานี่เนาะใช่ไหมครับ
ใช่อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาขาย
กะลองทำให้ดูนะครับ
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวให้มีหัวโยน
อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงครับ
อ๋อโอเคนะคะ
ครั้งแรกไหมครั้งแรกไหม
ครั้งแรกที่มากินเลยอะ
เอาเผ็ดไหมคะ
เอาแบบพอดีพอดีเลยกะ
อ่าไม่เผ็ดเยอะนะคะอ่า
มันไม่เผ็ดเยอะ
ไม่เป็ดเยอะเนาะ
โอเค
เออ
เอา3 เม็ดนะคะ4 เม็ดเรากาป้อ
ได้ครับโอ้โห
นะพริกนะคะ
นี่
แล้วก็เอาเรามาขยี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำพริกนะคะ
โอ้เขาไอ้นี่เป็นน้ำพริกบ้านเราเลยใช่ไหมกะ
ใช่ค่ะ เป็นน้ำพริกบ้าน
เพราะว่า
โอ
เราแต่เป็น้สูตรของอินโดเลยนะคะใช่ค่ะ
อินโด
เป็นไก่นะคะ
เอาไก่ทอดใส่จะหมดแล้วอ่ะ
เอาอ๋อเขาเอาไก่ทอดมาใส่กะ
ใช่ค่ะ ก็ขยี้ไก่ทอดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำพริก
พริกลงไปเนาะ
นี่แล้วก็ใส่
ให้พร้อมข้าวนะคะ มีผักด้วยค่ะ
นี่ ใส่ลงในข้าว
ใช่ค่ะ
โอ้ข้าวเขาทำดูน่ากินมาก
น่ากินมากเลยข้าว
กล่องเท่าไหร่ครับจานเนี่ย
50 บาทค่ะ
50 บาทก็
50 บาท
อ่า แล้วก็อันนี้เลือกได้เลยนะคะ
ไม่แพงนะ
เทมเป้หรือว่าเต้าหู้ค่ะ
โอ้โห เอ็นี่เป็นอะไรเนี่ยฮะ
เป็นเทมเป้อะค่ะ ถั่วเน่าถั่วหมักอะค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเทมเพ่ถั่วหมัก
ลองชิมดูนะคะ เดี๋ยวใส่สองอย่างไป อ่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ
แล้วเนาะโอ้น่ากินมากเลยโก
นี่นะครับโอ้โห นี่น่ากินมากเลยวันนี้โอ้โหดู
โอ้ดูเยอะ
น่ากินมากเลย
ตักไว้เยอะ
เขาบอกว่ากินกับมือแล้วอร่อยเรามาลองกินนะครับทุกคน
โอเคนะโกลองชิมดู
เดี๋ยวเอามาไหม
นี่นะ
เอานี่ โอ้ Nasi ayam penyet นะครับบิสมิลลาห์
เป็นไง
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
เผ็ดมากเกินคำจะบรรยายเลย
คำจะบรรยายเลยนะโอ้แบบ
อร่อยมากเลย Nasi sama belacan ยังเนี่ย
เหมาะบิ
อีกรอบนึงนะครับทุกคน
เมซี่นี่บุฮาซินี่
บิสมิลลาห์
Habis kibu no dah lepo.
กะร้านอยู่ที่ไหนนะครับ
ร้านอยู่ที่ตลาดเก่าสี่แยกไฟแดงนะคะ ถนนซีรถ1แล้วก็ตรงข้ามกับมินิบิ๊กซีเลยค่ะ
สามารถมาลองกินกันได้นะครับทุกคน
ทอดอินโด
ไก่ทอดอินโด หากินได้ยากมาก มาลองชิมกันได้นะครับทุกคนเจอกันใหม่ EP หน้านะครับทุกคนวัสสลามุอะลัยกุม